เออร์เนสต์ เฮมิงเวย์นักเขียนผู้หลงใหลในเรื่องราวของการผจญภัย ผลงานของเขาเต็มไปด้วยพลังอันน่าทึ่ง เรารู้จักเขาในฐานะนักเขียนที่สามารถสร้างเรื่องราวที่ยังคงอยู่กับเราไปอีกนาน แม้จะอ่านจบไปแล้ว เท่าผลทะเล ซึ่งดำเนินเรื่องบนชายฝั่งของคิวบา เป็นเรื่องราวเหนือกาลเวลาที่สะกิดหัวใจของเรา ประสบการณ์ตรงของเฮมิงเวย์ในฐานะชาวประมงในคาริบเบียน ทำให้เรื่องราวนี้มีความสมจริงอย่างน่าทึ่งในผลงานของเฮมิงเวย์ทะเลไม่ใช่แค่ฉากหลัง แต่เป็นตัวละครที่มีชีวิตมีลมหายใจ เรื่องราวนี้เตือนใจเรา ถึงพลังของจิตวิญญาณมนุษย์ และสัมผัสเข้าไปในส่วนลึกของจิตใจเรา คุณคิดอย่างไรกับเท่าผจญทะเลบ้าง แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลย และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการผจญภัยทางวรรณกรรมอื่นอีกมากมาย เท่ามหาสมุทรไม่ใช่เพียงเล่าเกี่ยวกับบาเรน แต่มันคือเรื่องราวเกี่ยวกับความหมายของชีวิตและวิธีที่เราดำเนินชีวิตต่างหาก ซานติอาโกตัวละครเอกเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณที่อยู่ในตัวเรา ทุกคนนั่นคือความไม่ย่อท้อและความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้ แม้จะอายุมากและเผชิญกับความยากลำบาก แต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้ และยังคงยึดมั่นในหลักการของตัวเอง การต่อสู้ของซานติอาโกกับปลามาลิน ไม่ใช่แค่เรื่องของชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ แต่มันคือสัญลักษณ์ที่แสดงเห็นถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติเฮมิงเวย์แสดงให้เราเห็นว่าการบรรลุเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญ แต่เส้นทางที่เราใช้เพื่อไปให้ถึงต่างหากที่ให้ความหมายที่แท้จริง ตีพิมพ์ครั้งแรกในปีพ.ศ. 2495 เรื่องคนแก่กับทะเล ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วจากทั้งนักวิจารณ์และผู้อ่านทั่วไป ด้วยผลงานการประพันธ์ที่ทรงพลังของเฮมิงเวย์บวกกับประเด็นที่เหนือกาลเวลาทำให้เรื่องราวนี้มีความพิเศษคนแก่กับทะเล ถูกนำไปสร้างเป็นผลงานศิลปะแข่งต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ละครเวที หรือแม้แต่โอเปร่า อิทธิพลของเรื่องราวยังคงปรากฏให้เห็นในศิลปะร่วมสมัย และวัฒนธรรมสมัยนิยม คนแก่กับทะเล ไม่ใช่เพียงเรื่องราวการผจญภัย แต่เป็นงานเขียนที่ลึกซึ้งชวนให้ขบคิดถึงความหมายของชีวิต ซานโตชายชราผู้เป็นชาวประมงในเรื่องราวของเฮมิงเวย์คือบุตรแห่งท้องทะเลอย่างแท้จริง ชีวิตของเขาผูกพันกับท้องทะเลอย่างแยกไม่ออกในทุกวันทุกปีที่ผ่านไป เฮมิงเวย์บรรยายถึงใบหน้าของซานติโอที่ผ่านแดดลมและเกลือทะเลจนเห็นริ้วรอยอย่างชัดเจน รวมถึงมือที่หยาบกร้านของเขา ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงช่วงเวลาอันยาวนานที่เขาใช้ชีวิตอยู่กลางทะเล แต่ท่ามกลางความยากลำบากในชีวิตซานติอาโกกลับเปี่ยมไปด้วยความแข็งแกร่งและภาคภูมิใจ แม้ชีวิตจะเรียบง่าย แต่ความหลงใหลในท้องทะเลและจิตวิญญาณที่ไม่ย่อท้อของเขา ก็ทำให้เขาก้าวผ่านทุกอุปสรรคมาได้ 84 วัน ซานติอาโกไม่ได้ปลาเลยเป็นเวลา 84 วันแล้ว แต่ซานติโอกไม่ยอมแพ้ เขาเชื่อว่าโอกาสของเขากำลังจะมาถึง เชื่อว่าในที่สุดท้องทะเลจะมอบขวัญให้เขา ความเชื่อมั่นที่ไม่สั่นคลอนนี้ คือจิตวิญญาณของซานติอาโกอย่างแท้จริง แม้กลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ซานติอาโกก็ไม่ได้อยู่เพียงลำพัง ความรักและมิตรภาพ จากเด็กหนุ่มมานอลินอบอุ่นเต็มกระท่อม อันแสนเรียบง่ายของเขามานอลินอดีตศิษย์ของซานติโอปรารถนาจะดูดซับความรู้จากชาวประมง ผู้มากประสบการณ์ดุจฟองน้ำซึมซับน้ำ เขาคือสัญลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ที่สืบทอดประสบการณ์จากรุ่นสู่รุ่น ความรักที่มีต่อท้องทะเลสร้างสายใยอันแน่นแฟ้นระหว่างพวกเขาเหนือความต่างของวัย และอุปสรรคในชีวิต เหมือนความสัมพันธ์ของพ่อลูกที่ออกไปตกปลาด้วยกัน การมีอยู่ของมานอลินเตือนใจเราถึงความแข็งแกร่งของความสัมพันธ์ที่สร้างขึ้นจากการช่วยเหลือและห่วงใยซึ่งกันและกัน เหมือนเพื่อนแท้ที่คอยอยู่เคียงข้างเสมอ สายสัมพันธ์ของชาวประมงชราและเด็กหนุ่มเปรียบได้กับการแบ่งปันอาหารแสดงให้เห็นถึงความอบอุ่นจากมิตรภาพระหว่างเพื่อนมนุษย์ ดวงอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำสู่ขอบฟ้าซานติอาโกกำลังเตรียมตัวสำหรับวันใหม่ในทะเล สำหรับเขาเตรียมตัวเหล่านี้ไม่ใช่แค่กิจวัตรประจำวัน แต่มันคือพิธีกรรมที่แสดงถึงความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ จิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ แม้จะผ่านมา84 วัน โดยที่ยังไม่ได้ปลาเลยก็ตาม ในทุกการเคลื่อนไหวของมือ ขณะที่เขาจัดเตรียมอวนอย่างเชี่ยวชาญ ในเสียงลับชมกที่ดังก้อง เราสัมผัสได้ถึงความมุ่งมั่นที่เงียบงัน แต่แนวในเฮมิงเวย์ได้วาดภาพของชายชราผู้ผ่านชีวิตอันโชกโชน แต่ไม่เคยยอมแพ้ผ่านการเตรียมตัว อย่างพิถีพิถันของซันติอาโกซันติออกออกเรือสู่ท้องทะเลกว้างอีกครั้ง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวังอันแรงกล้ายิ่งกว่าที่เคยเป็นมา แสงสุดท้ายของวันจางหายไป กลายเป็นความมืดของค่ำคืน ซานติอาโกในเรือลำน้อยล่องลอยไปในท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาล ไกลกว่าที่ใครจะกล้าออกไปและแล้ว เขาก็รู้สึกถึงแรงสะกิดที่ปลายเบ็ด เบาบางจนแทบจะไม่รู้สึก แต่ซานติโอสัมผัสได้ หัวใจของเขาเต้นแรง ซานติโอโน้มตัวลงมองผิวน้ำ เพ่งสายตาอย่างหนัก นี่ไม่ใช่ปลาธรรมดา แต่มันคือสิ่งที่พิเศษยิ่งกว่า เมื่อพลังอันหนักหน่วงจากใต้ผืนน้ำเริ่มดึงสายเบ็ด ซานติโอจึงรู้ว่านี่คือการต่อสู้ครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของเขา ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลการต่อสู้อันเงียบสงบดำเนินไป เรือลำน้อยท้าทายเกลียวคลื่นทันใดนั้น ทะเลก็เผยให้เห็นพลังอันยิ่งใหญ่ ราวกับต้องการจะทำลายความหวังทั้งหมดให้แหลกสลาย แต่แล้วใกล้ๆกับเรือของซันติโอเขาก็ปรากฏตัวมาลินราชาแห่งมหาสมุทรยักษ์ใหญ่ในหมู่ปลา เมื่อได้เห็นความยิ่งใหญ่ของสัตว์ตัวนี้ ซันติอาโกรู้สึกทั้งเคารพและหวาดกลัวถึงเวลาแล้วชายชราผู้มากประสบการณ์รู้ดีว่า นี่คือบททดสอบที่เขารอคอยมาทั้งชีวิต ตอนนี้การต่อสู้ได้กลายเป็นการเต้นรำที่อันตราย แต่เต็มไปด้วยความสง่างามระหว่างนายพรานและเหยื่อของเขา ปลาตัวมหึมาต่อสู้อย่างดุเดือด นาที่จะกลับสู่โลกอิสระภาพอีกครั้ง มือของซานเตียโกนั้นหยาบกร้าน และเต็มไปด้วยรอยแผลเป็น เป็นเครื่องยืนยันถึงช่วงเวลาหลายปีที่เขาใช้ชีวิตอยู่กลางทะเล แต่นี่คือประสบการณ์ที่เป็นเหมือนเข็มทิศนำทาง เขาฝ่าคลื่นลมแห่งธรรมชาติด้วยความแม่นยำ ราวกับวาทิกรเข้าควบคุมเบ็ดตกปลาทุกการเคลื่อนไหว ล้วนผ่านการฝึกฝนมาอย่างยาวนาน ซานติอาโกรู้ดีว่าเพื่อที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้เช่นนี้ เขาต้องใช้ไหวพริบ ไม่ใช่กำลัง เหมือนกับนักเล่นหมากรุก เขาต้องคาดการณ์การเคลื่อนไหวของปลาล่วงหน้าหลายก้าว เวลาผ่านไปดวงอาทิตย์ขึ้น และโต๊ะการต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่ลดละ นี่คือบททดสอบจิตใจที่ยาวนาน และเต็มไปด้วยการเสียสละ เหมือนกับเรื่องราวของพระเจ้าตากสินมหาราชซานติอาโกเหนื่อยล้าเหลือเกิน กล้ามเนื้อของเขาปวดร้าวดวงตาแสบร้อนจากน้ำเค็ม เขาต้องมีสมาธิกับการต่อสู้อันดุเดือดนี้ เสียงเดียวที่เขาได้ยินคือเสียงคลื่นซัดเข้ากับเรือ แต่ท่ามกลางความเจ็บปวดและเหนื่อยล้า ในใจของซานติโอกลับก่อเกิดความรู้สึกใหม่ การต่อสู้ที่ยาวนานกับสัตว์ร่างยักษ์ตัวนี้ได้ปลูกฝังความเคารพอย่างสุดซึ้งในตัวเขา ปลามาลิน ไม่ใช่แค่เหยื่อที่เขาต้องจับให้ได้อีกต่อไป แต่มันกลายเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าชื่นชม แสดงให้เห็นถึงพลังและความมุ่งมั่นอันแรงกล้า ซานติอาโกเริ่มพูดกับปลาเสียงของเขาแม้จะแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความชื่นชม เขาทึ่งในขนาดพละกำลัง และความทรหดของมัน เจ้าคือผู้ยิ่งใหญ่แห่งท้องทะเล เขากระซิบ ข้าชื่นชมและยกย่องเจ้า แต่ก่อนดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้า ข้าต้องจับเจ้าให้ได้ ระหว่างมนุษย์และปลา ก็เกิดเป็นสายสัมพันธ์ที่แปลกประหลาด แต่น่าประทับใจ ราวกับวัยการต่อสู้ครั้งนี้ พวกเขากลายเป็นหนึ่งเดียวกัน การเชื่อมต่อนี้เป็นสัญลักษณ์ของสายไฮที่เชื่อมโยงสิ่งมีชีวิตทุกชนิดความสมดุลระหว่างผู้ล่าและเหยื่อ และความเคารพอย่างลึกซึ้งที่สามารถดำรงอยู่ได้ แม้ในสถานการณ์การต่อสู้ที่ดำเนินมาอย่างยาวนาน ดวงอาทิตย์ดุจดวงไฟขนาดมหึมา คอยโผล่พ้นขอบฟ้าแสงแดดอันร้อนแรงแผดเผาซานติอาโกและพื้นน้ำอันกว้างใหญ่ไพศาลอย่างไร้ปราณี ในการต่อสู้อันยาวนานและดุเดือดนี้ มนุษย์และปลายักษ์ต่างฝ่ายต่างทุ่มเทสุดกำลังซานติโอกไม่ยอมแพ้ เขาทั้งแข็งแกร่งและมุ่งมั่นดุจดังมหาสมุทรที่โอบล้อมเขาอยู่ทันใดใดนั้น พื้นน้ำอันเงียบสงบก็เปลี่ยนเป็นสมรภูมิรบคลื่นยักษ์ซัดกระหน่ำเข้าใส่เรือลำน้อยของซานติอาโกอย่างบ้าคลั่ง ราวกับมหาสมุทรกำลังทดสอบเขา ทดสอบขีดจำกัดความอดทนของเขาในความเงียบสงัดของการต่อสู้ เสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงสายเบ็ดที่ตึงเครียดดังเสียงร้องอันแผ่วเบาที่ดังก้องไปอากาศ ความโดดเดี่ยวเดียวเดียวดายกลางมหาสมุทรอันกลัวห้องใหญ่ไพศาลยิ่งขับเน้นความยิ่งใหญ่และความสำคัญของการต่อสู้นี้ ในขณะนั้น ความสงบและความเฉียบแหลมได้เข้าครอบงำจิตใจของซานติโอก เขาตระหนักได้ว่าเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่ชาวประมงธรรมดาอีกต่อไป แต่เขากลายเป็นนักรบที่กำลังต่อสู้กับพลังอันยิ่งใหญ่ของมหาสมุทรโบราณซานตาโคสัมผัสได้ถึงพลังอันมหาศาลที่กำลังเติบโตขึ้นภายในตัว เขา ยามบ่ายแสงแดดแผดเผาผิวของซานติอาโกราวกับผู้คุมที่ไร้ความปราณีเหงื่อโคลนปนกับน้ำเค็มไหลลงมาตามใบหน้าอันเหนื่อยล้าของเขา ทุกการเคลื่อนไหวล้วนสร้างความเจ็บปวดแสนสาหัส ร่างกายของเขาร้องเรียกหาการพักผ่อนความเหนื่อยล้าถาโถมเข้าใส่เขา ราวกับคลื่นยักษ์ล่อลวงให้เขาเมนยระ มือของเขาที่หยาบกร้านจากแสงแดด และการทำงานหนัก ยังคงกำเชือกไว้แน่นเป็นเครื่องยืนยันถึงจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ของเขา ความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วร่าง จากไหล่ล่ามไปถึงหลัง และลงไปถึงเท้า ความหิวโหยรุมเร้าทำให้เขารู้สึกอ่อนแอแรงไปอีก แต่ซานติโอไม่ยอมแพ้ เขารวบรวมพลังเฮือกสุดท้ายจากส่วนลึกในจิตวิญญาณค้นพบความแข็งแกร่ง ภายในท่ามกลางการต่อสู้กับธรรมชาติ เขาเพิกเฉยต่อความเจ็บปวด และความเหนื่อยล้า มุ่งความสนใจไปที่ภารกิจตรงหน้า เขาคือชาวประมงและท้องทะเลคือชีวิตของเขา เขาสาบานกับตัวเองว่าจะไม่มีวันยอมแพ้ เขาคิดถึงเด็กหนุ่มมโนลิน ผู้ที่เชื่อมั่นในตัวเขามาเสมอ ความคิดนี้ทำให้เขามีกำลังใจด้วยเปลวไฟที่ลุกโชนในหัวใจ ซานติอาโอเผชิญหน้ากับอุปสรรคต่างๆ เขาฝ่าฟันต่อไป ด้วยความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะความเจ็บ ปวดและความเหนื่อยล้า ในห้วงลึกแห่งความเหนื่อยล้าบนมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล ซานติอาโกพบว่าตัวเองกำลังพูดคุยกับปลามาลิน คำพูดของเขาถูกลมพัดพาไป ความรู้สึกแปลกประหลาด เตือนใจเขาว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว การเชื่อมต่อกับสิ่งมีชีวิตที่กำลังทดสอบเขานั้น ได้ผูกพันเขาไว้ด้วยวิธีที่แปลกประหลาด ปลาน้อย เขาพูดเบาด้วยน้ำเสียงแหบพร่าจากลมทะเล ขอโทษนะ แต่เธอนี่มันปลาที่ยอดเยี่ยมจริงๆ มันเป็นเกียรติที่ได้ต่อสู้กับเธอ เขาพูดถึงความแข็งแกร่งของมาลิน ความรวดเร็ว และความมุ่งมั่นที่จะมีชีวิตอยู่ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความชื่นชมและเสียใจ เขารู้สึกถึงน้ำหนักของความผิดจากการกระทำของเขา ความเจ็บปวดที่ตระหนักว่าเขาต้องพรากชีวิตสิ่งมีชีวิตอันงดงามนี้ไป ยกโทษให้ฉันด้วยปลาน้อย เขากระซิบ นี่คือกฎของท้องทะเล กฎแห่งชีวิต ในการสนทนาแปลกๆฝ่ายเดียวนี้เอง ซานติอาโกกับความสงบเขามองเห็นสายไทยที่เชื่อมโยงพวกเขาเข้าด้วยกัน การต่อสู้เพื่อเอาชีวิตร่วมกันในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ เขารู้ว่าในการต่อสู้ครั้งนี้จะมีผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว แต่ท่ามกลางการแข่งขันนี้เอง มิตรภาพแปลกประหลาดได้ก่อตัวขึ้นในตัวเขา ที่มีต่อมาลิน มิตรภาพที่เกิดจากภาษาแห่งการต่อสู้ และความเคารพซึ่งกันและกัน สายเบ็ดเส้นนี้เชื่อมโยงซานติอาโกไว้กับปลาตัวมหึมา มันไม่ใช่แค่อุปกรณ์แต่เป็นด้ายแห่งโชคชะตาที่มองไม่เห็น ซึ่งเชื่อมโยงชะตาชีวิตของมนุษย์และปลาเข้าไว้ด้วยกัน ผ่านสายเบ็ดเส้นบางพัน ซานติโอสัมผัสได้ถึงพลังอันเหลือเชื่อของปลาทุกการเคลื่อนไหวของปลาก็ก้องสะท้อนไปทั่วร่างกายที่เหนื่อยล้าของเขา ราวกับว่าการต่อสู้ดิ้นรนอย่างสิ้นหวังของปลาความมุ่งหมายที่จะมีชีวิตอยู่ส่งผ่านสายเบ็ด มาถึงเขาโดยตรง เขาเริ่มเข้าใจภาษาของสายเบ็ด คาดการณ์การเคลื่อนไหวครั้งต่อไป ขยับตัวเพื่อรักษาสมดุลมันเหมือนกับต้านรวมกันทุกครั้งที่สายเบ็ดตึงและคลายตัว สัมผัสได้ถึงข้อตกลงอันเก่าแก่และเงียบงัน ระหว่างนักล่าและเหยื่อ ตอนนี้สายเบ็ดได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของซานติอาโกนำทางเขาไปสู่ความลึกของท้องทะเล เขารู้สึกถึงความกว้างใหญ่ของมหาสมุทร และชีวิตที่เต้นอยู่ภายในดวงอาทิตย์ขึ้นและตกดินหลายครั้ง และสิ่งมีชีวิตทั้งสองที่อยู่บนขอบของความเหนื่อยล้าก็ยังคงต่อสู้กันต่อไป แต่การเดินทางของพวกเขายังคงเชื่อมโยงกันด้วย สายเบ็ดเส้นเดียวกัน มันคือสายสัมพันธ์ นั่นแข็งแกร่งที่เชื่อมโยงทุกสิ่งมีชีวิตเข้าไว้ด้วยกันมหาสมุทรแสดงให้เห็นถึงพลังอันยิ่งใหญ่ และในขณะเดียวกันก็สอนเราเกี่ยวกับความกล้าหาญของมนุษย์ และพลังแห่งจิตวิญญาณของเขา เมื่อเผชิญกับความยากลำบาก แสงแดดแผดเผารุนแรงราวกับแผ่นดินกลายเป็นเตาไฟที่ร้อนระอุซานติอาโกต้องเผชิญกับความร้อนแรงโดยไม่มีอะไรปกป้องผิวของเขา ถูกแดดเผาจนกลายเป็นสีแทนหยาดเหงื่อไหลลงมาเป็นทางคล้ายกับเม็ดเกลือถึงแม้จะเหนื่อยล้า แต่แววตาของชาวประมงสูงวัยยังคงเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แม้แต่ปลากลางดงขนาดมหึมา ก็เริ่มแสดงอาการเหนื่อยล้าออกมาให้เห็น แม้จะได้รับบาดแผลและเหนื่อยล้า แต่การเคลื่อนไหวอันทรงพลังของมันก็ยังคงน่าเกรงขาม บรรยากาศรอบข้างเต็มไปด้วยความตึงเครียด เงียบสงบก่อนเกิดพายุใกล้ถึงเวลาแห่งการเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย ที่ซึ่งมนุษย์และป่าต้องต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย ด้วยความพยายามอย่างเหนือมนุษย์ในที่สุด ซานติอาโกก็สามารถลากปลามาลินตัวมหึมานี้มาถึงเรือของเขาได้สำเร็จ แม้ว่าปลามาลินจะอยู่ในสภาพอ่อนล้า แต่ดวงตาที่ใหญ่และล้ำลึกของมันยังคงลุกโชนด้วยจิตวิญญาณอันแน่วแน่ เมื่อมันนอนอยู่เคียงข้างซานติอาโก มันเหมือนกำลังมองดูชาวประมงชรา ด้วยความรู้สึกแปลกประหลาด เหมือนกับว่ามันเข้าใจความยากลำบากของเขาความสงบสุข ประหลาดแผ่ซ่านไปทั่วเรือ เชื่อมโยงนักล่าและเหยื่อเข้าไว้ด้วยกัน ดูเหมือนว่าหลังจากการต่อสู้อันยาวนาน พวกเขากลับมีความเคารพซึ่งกันและกัน เวลาเหมือนหยุดนิ่งมหาสมุทรกั้น หายใจราวกับกำลังเฝ้ามองภาพที่น่าอัศจรรย์นี้อยู่ ความปิติแห่งชัยชนะอยู่ได้ไม่นาน มหาสมุทรกลับมาเตือนสติถึงความโหดร้ายอีกครั้ง เงาร้ายปรากฏขึ้นจากเบื้องลึก เบื้องลึก เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งอย่างฉลาม ครีบสีดำโผล่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำ วนเวียนอยู่รอบเรือ ฉลาม ดวงตาเย็นชาจ้องมองมาที่ปลามาลิน ช่วงเวลาแห่งชัยชนะที่ดูเหมือนจะเป็นดังสวงสวรรค์ถูกทำลายลงอย่างย่อยยับ ความเงียบสงบถูกแทนที่โดยนักล่าผู้โหดเหี้ยม พลังใหม่ทุเตเชียม สัญชาตญาณดิบของนักล่ากำลังเข้ามา ซานติโก แม้จะเหนื่อยล้า แต่ก็เพราะพลังใจที่จะต่อสู้กับภัยคุกคามครั้งใหม่นี้ เขารู้ว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แต่เขาจะไม่ยอมแพ้ เขาจะไม่ยอมทิ้งชัยชนะของเขาไป ฉลาม นักล่าผู้โหดร้าย ไร้ความปราณี ทุกๆช่วงตัวที่มันเข้าใกล้เรือ ความหิวของมันก็ยิ่งทวีคูณจนไม่อาจเพิกเฉยได้ เสียงของท้องทะเลดังกึกก้อง ราวกับเสียงฟ้าร้องคลื่นซัดสาดเข้าหากันอย่างบ้าคลั่งฉลามโผล่ขึ้นมาจากความมืดมิดของท้องทะเล มุ่งตรงไปยังปลามาร์ลินขากร่างไกลของมันอ้ากว้าง ราวกับจะกลืนกินทุกสิ่ง พร้อมที่จะฉีกเหยื่อเป็นชิ้นๆหัวใจของซานติอาโกที่แก่ชรา และเหนื่อยล้าเต้นระรัวด้วยความหวาดกลัว เขารู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด ซานติอาโก รวบรวมพลังเฮือกสุดท้ายกำฉมวกแน่นเหมือนนักรบ เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ด้วยพลังที่ไม่มีใครคาดคิด เขาพุ่งฉมวกเข้าใส่ร่างของฉลาม ฉลามดิ้นรนอย่างบ้าคลั่งแรง กระแทกของมันทำให้เรือของซานติอาโกสั่นสะเทือน นี่คือการต่อสู้ที่ซานติอาโกไม่สามารถเอาชนะได้ เป็นการต่อสู้ที่ไม่เท่าเทียมกันกินเลือดคละคลุ้งดึงดูดฉลามตัวอื่นให้ขึ้นมาจากท้องทะเล ลึกทะเลที่เคยมอบความหวังบัดนี้กลับกลายเป็นสถานที่ที่น่าหวาดกลัวความสิ้นหวังเริ่มเข้าปกคลุมซานติอาโก แต่ในส่วนลึกของจิตวิญญาณที่ผ่านการต่อสู้กับท้องทะเลมาอย่างยาวนาน ยังคงมีเปลวไฟแห่งความหวังริบหรี่อยู่ ซานติอาโกเผชิญกับความพ่ายแพ้ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แต่เขาเลือกที่จะเผชิญหน้ากับโชคชะตาอย่างกล้าหาญและมีเกียรติสมกับเป็นชาวประมงผู้ยิ่งใหญ่ ดวงอาทิตย์เริ่มละลับขอบฟ้าแสงสุดท้ายทาบทอเงา สะท้อนยาวไกลบนผืนน้ำอันเงียบสงบเรือลำน้อยของซานติอาโกเบตจากการเดินทางอันยาวไกลค่อยแล่นเข้าเทียบท่า แต่ในใจของชาวประมงผู้อาวุโสกลับไม่หลงเหลือความยินดีในการจับปลาได้อีกต่อไป หรือว่านี่คือเส้นแบ่งระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติที่ไม่อาจล่วงล้ำบนฝั่งเด็กๆ ยังคงเล่นกันอย่างสนุกสนาน ไม่รู้เรื่องราวใดทิ้ง หมู่บ้านชาวประมงริมชายฝั่งเต็มไปด้วยเรือไม้กลิ่นไอทะเล และควันไฟลอยอบอวลซานติอาโก รู้สึกไม่สบายใจ เมื่อเห็นสายตาของชาวบ้านจ้องมองมาที่เขาทุกคนต่างตกตะลึง เมื่อเห็นซากโครงกระดูกปลาขนาดมหึมา ชาวประมงสูงวัยพยักหน้าอย่างเงยล้า สิ่งมีชีวิตอันยิ่งใหญ่แห่งท้องทะเลบัดนี้ เหลือ เพียงซากโครงกระดูกบ่งบอกถึงความโหดร้ายของท้องทะเล ข่าวการกลับมาของซานติอาโกแผ่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านต่างมามุงดูเรือของซานติโอ ด้วยความประหลาดใจ ปนสงสัยเหล่าชาวประมงต่างซุบซิบกันด้วยความทึ่ง เมื่อได้เห็นซากโครงกระดูกปลามาลินขนาดมหึมา แม้แต่คนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องเล่าของซานติอาโกมาก่อน ต่างก็เริ่มคล้อยตามโครงกระดูกปลามาลิน ตั้งตระหง่านอยู่บนท้องฟ้าที่มืดครึ้มเปรียบเสมือนอนุสรณ์แห่งความกล้าหาญและจิตวิญญาณแน่วแน่ของซานติอาโก ขณะที่ดวงอาทิตย์คล้อยต่ำลงขอบฟ้าเปลี่ยนท้องฟ้าเป็นสีส้มและแดง เรื่องราวของซานติโอก็ใกล้จะจบลง แต่เรามาไตร่ตรองถึงความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นของประสบการณ์ของเขา ข้อความที่การเดินทางของเขานำมาโครงกระดูกขนาดมหึมาของปลามาลินครั้งหนึ่ง เคยเป็นสัญลักษณ์ของพละกำลังและอำนาจ ตอนนี้ถูกฟอกขาวด้วยแสงแดดและเกลือ ถูกกัดเซาะโดยคลื่นที่ไม่หยุดยั้งเป็นเครื่องเตือนใจที่ชัดเจนว่าชื่อเสียงนั้นไม่จีรังเหมือนฟองคลื่นในทะเลเช่นเดียวกับกระแสน้ำขึ้นน้ำลงในชีวิตความสำเร็จ และความล้มเหลวก็สลับกันไป แต่เรื่องราวของซานติโอไม่ใช่แค่เรื่องของโชคชะตา มันคือเพลงสรรเสริญถึงการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดเพื่อความกล้าหาญเมื่อเผชิญกับความยากลำบาก และความล้มเหลวจำไว้ว่าการเดินทางของซานติอาโอแม้จะเกิดขึ้นในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ แต่แท้จริงแล้ว เป็นสัญลักษณ์ของประสบการณ์สากล เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความมุ่งมั่นของมนุษย์ที่พูดกับเราทุกคนไม่ว่าเวลาหรือสถานที่ใด จิตวิญญาณที่ไม่ย่อท้อของซานติอาโอก ความเพียรของเขาในการบรรลุเป้าหมาย เป็นประกายแห่งความหวังที่จุดประกายความเชื่อในตัวเองในตัวเรา ความสามารถในการเอาชนะอุปสรรคที่อยู่ภายตัวเรา ทุกคนความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ใช่แค่ความเข้มแข็งทางจิตใจ แต่ยังรวมถึงการรักษาศักดิ์ศรีเมื่อเผชิญกับความยากลำบาก ซื่อสัตย์ต่อหลักการของเองและเคารพในโลกที่อยู่รอบตัวเรา ความชื่นชมที่ซานติอาโกมีต่อปลามาร์ลิน สอนให้เรายอมรับและเคารพพลังแห่งธรรมชาติ ในการเผชิญกับความท้าทายที่โชคชะตานำมาในการเดินทางร่วมกันผ่านทะเลแห่งชีวิตที่ปั่นป่วนนี้ ขอให้เราระลึกถึงความเคารพซึ่งกันและกัน และความสามัคคีเท่าผจญทะเล ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของชาวประมงสูงวัยกับท้องทะเล แต่มันคือเรื่องราวของความแข็งแกร่งของมนุษย์ ความหวังและความกล้าหาญเมื่อต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคต่างๆ รวมถึงความรักและความซื่อสัตย์ต่อครอบครัว ผลงานชิ้นเอกของเฮมิงเวย์สอนให้เรารู้ว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงนั้น เกิดจากความอดทนความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และจิตวิญญาณที่ไม่ย่อท้อ